สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฉีดยาหญ้ากันนะคะ อืม
กินหญ้า กินยาไม่ใช่กินหญ้า ปุ๊กต้องปิดจมูกก่อนนะคะ ลมมาทางนี้ด้วย อันนู้นนะคะ อ้าวไปไหนแล้ว
ไปแล้วไปไกล
กำลังกลับมา ปิดจมูกอยู่นะคะ เนี่ยอาจจะพูดไม่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
ยาแรง อือหือ เหม็นจัง อือหือ ฉีดให้ทั่วเลยนะจ๊ะ ไปค่ะ มือปุกสั่น ไอ้นี่เข้า ยาเข้าปาก ยาเข้าปากนะคะ หายใจไม่ออกเลย ยาแห้ง ขอโทษนะคะ ถ้าภาพมันไม่สวยนะคะ มือปุ๊กสั่นจ้ะ ไม่รู้เป็นอะไร อ่าจ้า ได้อีกรอบหนึ่งไหมเอ่ย อืม ได้อีกรอบหนึ่งมั้ง บ้านปุ๊กต้องฉีดยานะคะ ไม่งั้นไม่ได้ข้าวนะคะ หญ้าเยอะ ปุ๊กนี่นิสัยชอบเดินรองเท้าไอ้นี่ ข้าวเขียวดีไหมเอ่ย นู่นมาแล้ว ฉีดอยู่ไกลๆนู่น ยาแรง ยามันแหง นู่นนะคะ ไปได้อีก อืม หลายรอบเหมือนกัน ไปได้หลายรอบ ข้าวเขียวสวยเลย เสียงไม่มีอีกแล้ว เสียงหาย เสียงหายจ้ะ เดี๋ยวก็ได้ปล่อยน้ำเข้านาแล้ว อ้ายอ้ายจ้าขยับเข้ามา ปล่อยหน้าให้ปล่อยน้ำเข้านาน้องแน่ พี่น้องน้องสาวขยับเข้ามา ทำไม อะไรนะ คณะถึงใหญ่คักแท้ อะไรเนี่ย อ๋อผึ้ง ผึ้งตอม ผึ้งตอม เอาอะไรอ่ะ อ้าว โอ้ยนก บิ๊ก นกโดนยาเปล่า เอาลูก นกเขา หนูไปไปทำยังไงมาแล้วลูก ฮะ อะไรอ่ะ ออกไปสอยนั่น นก ลูกนกโดนยาเหรอ โอ้ยไหวไหมลูกเอ้ย ไหวไหมลูกเอ้ย เอ๊ะ
เดินลงมาเหยียบข้าวทำไม
โอ้ย อย่านะเกิ้ลอย่านะ เกิ้ลอย่าทำนะ เกิ้ลอย่าทำน้องนะ เกิ้ลอย่าทำน้องนะ
เอาเลยมันกินยาเนี่ย
อืม มึนมึนเกิ้ลอย่าทำน้องนะ ปล่อยน้องนะ ไปไหนแล้วล่ะ น้องไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวให้แม่จับก่อน เราจะเอาไปไว้ไหนเนี่ย พ่อเอาไว้ไหนเนี่ยนกเนี่ย
ปล่อยเขาเป็นนั้นนะอยู่แถวนั้นนะ มันกินยากวางนกกระจอกนกนกเขา
หนูอยู่นี่นะลูกนะ อยู่นี่นะลูกนะ ยาแรง ไหวไหมลูก ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ล่วงเลยอ่ะ ร่วงเลย ปุ๊กยังแน่นหน้าอกเลย จะไปไหนนะ อยู่ตรงนั้นนะลูกนะ ไปสอยแก้วมังกรก่อนนะคะ บรรยากาศพื้นที่เขียวๆ อุ้ยยา ยาฉีดหญ้า แน่นหน้าอกเลย วันนี้อากาศดี วันนี้เป็นวันศาสตร์จีนเหรอ ดูข้าว สวยมากเลยเขียว ตอนนี้กำลังฉีดยาอยู่นะคะ นู่นนะจ๊ะ คนฉีดยานะคะ หมุนรอบด้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แมงกะปอ หายใจไม่ออก มาแล้ว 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 เป็นอะไร เห็นปุ๊กไม่ได้เลย เป็นไอ้นี่กันมาตั้งแต่ชาติปางไหน ฮะ นู่นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ บรรยากาศดีๆของท้องทุ่งนานะคะ วันนี้มาฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ฆ่าหญ้าหรือยาคุมก็ไม่รู้ ปุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ถามพ่อ เดี๋ยวไว้ถามพ่อนะคะ ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะคะ ว่ากี่วันฉีดยาคุมกี่วันฉีดยาหญ้า กี่วันใส่ปุ๋ยนะคะ ต้องไปบันทึกไว้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะ